แบบว่าเมนูนี้นะบ่ได้เคยเฮ็ดกินเด้ ຊີມຕອນແລ້ວກໍຊີມນ້ຳກ່ອນ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເຮັດກິນເອງ ເຄັມກໍຕື່ມນ້ຳ. ຊີມອີກຄັ້ງ. ເຮັດອີ່ຫຍັງນະ ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງກໍ ບ້ານເຂົາເອີ້ນຜັກອີ່ຕູ່ໄທ ຄົນໄທເອີ້ນອີ່ຫຍັງວະ ຄິດຊ່ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງ. ໂບເລໂກສ ແຊບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຕັກກ່ອນບັດນີ້. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດເມນູໄກ່ເດີ. ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບໄດ້ຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນແລ້ວຈ້າ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍຊິມາລົງຄລິບ ວ່າຊິເຮັດ ເຂົາເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງ ຈັກເຂົາເຮັດແນວໃດ ເຂົາເອີ້ນໄກ່ໃຕ້ນ້ຳຫັ້ນນະ. ວ່າຊິມາລອງກ່ອນມື້ນີ້ນະ ລ້າງຜົງລ້າງຜັກກ່ອນ. ຈັກເຂົາເສີບເດີເດ້ ຜູ້ເລີຮູ້ຈັກເມັ້ນມາບອກສາວສາແດ່ເດີວ່າເຂົາໃສ່ອີ່ຫຍັງແດ່ຫັ້ນນະ. ມື້ນີ້ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງກໍແລ້ວ ກໍເລີຍຊິມາເຮັດເມນູໄກ່ເລີຍລະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເສີຜັກນີ້ນຳບໍ່ ສາວສາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຊິລ້າງໄປໃສ່ນັ້ນລະ. ຍັງບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອໄກ່ໃຕ້ນ້ຳ. ໄດ້ຫອມໃບມະກູດແລ້ວກໍຊື່ນໃຈ ຊື່ນໃຈ. ລືມກັນເບິດລະບໍ່ FC ບໍ່ໄດ້ມາເຮັດຄລິບຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນລະ. <laughs> ລ້າງແລ້ວເອົາໂບ່ງລົງແຊ່ນ້ຳຮ້ອນ ຂ້າແບັກທີເຣຍ. <laughs> ດຽວຊິເອົາໂບ່ງໄປໄວ້ກ່ອນເດີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວສາຊິມາຫັ່ນໄກ່ກ່ອນ ຊື້ມາເຄິ່ງໜຶ່ງ.
แช่แต่โดนแล้วเด้นี่ แต่ก็ยังแข็งอยู่เลย โอเคพี่น้อง มาซอยก่อน ไก่ตัวเดียวคือเตอหลายแท้พี่น้อง ไตมันหั้นนะ บ้านข้อยเอิ้นเตอ <laughs> แต่ว่าโหบ่มี โอเค เดี๋ยวสิมาตำพริกก่อน เสียงนกเสียงกาฮ้องจิ๊กจ๊อกจิ๊กจ๊อก ลืมหั่นตะไคร้ใส่ พี่น้อง ข้อยอยากเว้าว่าตอนนั้นนะ ข้อยกินข้าวเนาะ ข้อยกินข้าวแหละ ข้อยเว้าเรื่องความฝันหั้นนะ เว้าเรื่องความฝันว่าฝันเห็นเครื่องบิน เห็นอิหยังหั้นนะ และมี FC เข้ามาคอมเมนต์ว่า เวลากินข้าวน่ะบ่ให้เว้าเรื่องความฝัน ที่สาวๆ อะ และเพิ่นก็เว้าว่า ฝันเห็นเครื่องบินน่ะ มันอาจจะเป็นลางบ่ดีแบบนี้นะ เดี๋ยวจะมีเรื่อง เพิ่นว่า ก็แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ดีอีหลีเด้ มีเรื่องมีราวเยอะแยะเลย โอเคพี่น้อง ตำเสร็จแล้วลงหม้อได้เลยบัดนี้ เขาเฮ็ดได้เลยเนาะ เปิดไฟเลยจ้า ວ້າວ. ເອົາ ຄືໄໝ້ໄວແທ້ລະພີ່ນ້ອງ. ໄຟກໍຄືວ່າບໍ່ໄດ້ແຮງ. ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ເອົາ <laughs> ຕຳເຜົາ. ອ້າວ ມັນຄືໄໝ້ໄວແທ້ລະພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວຍບອກຂ້ອຍແດ່ ຊ່ວຍບອກຂ້ອຍແດ່. ເອີ ເໝືອນເຜົາໝໍ້ເລີຍອະ. ເອົານ້ຳໃສ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາຂະໜໍ່ໃສ່ ທີນີ້ປຸງລົດ. ພີ່ນ້ອງ ມັນຄືໄໝ້ລະພີ່ນ້ອງ. ຕົກຊ້ຳ ມືໜັກໄປໜ້ອຍ. ເກັບ. ດຽວເຮົາຊິເອົານ້ຳໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ດຽວຊິສີກໃບມະກູດໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິປິດຝາໄວ້ກ່ອນ. ສ່ວນທີ່ເຫຼືອເຮົາກໍຊິເກັບໄວ້ ເພາະວ່າເຮັດໝົດກໍຍັງກິນບໍ່ໝົດຫັ້ນນະ. ສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍເກັບຈ້າ. ເປີດເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ປາ ຊິໄດ້ປະມານນີ້ແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ສຸກແລ້ວ. ຊີມມັນກ່ອນ. ລົດຊາດເຈ້ມຈົນມາກ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງ ອ່ອມຫຼືອີ່ຫຍັງ ວ່າຊິແມ່ນໄກ່ໃຕ້ນ້ຳກໍບໍ່ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີນ້ຳຢູ່ຂ້າງບົນ. <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวสาสิเอาผักใส่ก่อน หัวหอม หัวต้นหอม เอ้ย ไม่ใช่ ต้นหอม เอาผักลงไปมันก็สิน่ากินขึ้นกว่าเก่าเด้พี่น้อง นี่ อันนั้นตีดังโลด เป็นหวัดกระซิกกระซิกเลย มาซีมตอนก่อน แບບວ່າเมนูนี้นะบ่ได้เคยเฮ็ดกินเด้ ซีมตอนแล้วก็ซีมน้ำก่อน น้ำมันเค็มพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ เฮ็ดกินเองเค็มก็ตื่มน้ำ ซิมอีกครั้ง เติมตลอดเติมนั้นเติมนี้ <laughs> เดี๋ยวสิปิดท้ายด้วย อีหยังนะเขาเอิ้นอีหยังก็ บ้านเขาเอิ้นผักอีตู้ไทย คนไทยเอิ้นอีหยังวะ คิดซอยแน่พี่น้อง เออใบแมงลักเฮ้ยแมนปะวะเอ้ยไม่ใช่บ่แมนบ่แมน เอิ้นนั่น อิหยังวะ เออเอิ้นนั่นใบกะเพรา แม่นบ่ ใส่ใบกะเพราลงไปใบกะเพราโหอิด ใบกะเพราก้านอิด ซีมอีก โวเลโกสแซ่บแล้วพี่น้องเดี๋ยวตักก้อนบัดนี้ คือใส่จานซ้อนจาน เพราะว่าสายยานมันหอนนะ มาตักกันเลยบัดนี้ โอ้ยเสียดาย <laughs> ว้าว โอเคพี่น้องพร้อมรับประทาน ยังเงแต่ย่าน้ำมันเหหนะ ย่าน้ำมันหก <laughs> นี่ อันแบบยังเงจานเออพี่น้องเบิ่งกับย่าน้ำมันนั่นเหอ้อเด้โอเคพี่น้องไปกินกันเลยไปนี้ไปนี่ ข้าวเหนียวกับ ว่าสิว่าไก่ใต้น้ำก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ถ้าบ้านสาวๆน่าจะเอิ้นโคไก่ ถ้าอ้อมกับบ่แม่นหั้นนะโคไปกินกันเลยวันนี้พี่น้องไป นี่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำสาวสาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้อบไก่ <coughs> อันกิน เฮาผัดพริก ผัดพริก ผัดตะไคร้ ผัดอีหยังหั้นนะ มันเข้ามาในห้องพี่น้อง เรื่องของเรื่อง กลิ่นมันยังบ่หายอยู่พี่น้อง <coughs> สิสมัคร จ้ำน้ำจ้ำตอนก่อน น้ำโน่ครับ ครับ บ่ได้ บ่กินน้ำ มันกลิ่นอันนี้แฮง เต็มท้องเลย กินแบบว่าเต็มท้องเลยอะ กินบ่ได้เลยตอนเช้า กินน้อยแล้วก็อิ่มละ ทางพุ้นกินข้าวกับพี่เลอ ทางนี้กินข้าวกับโคไก่เด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ สูตรก็สูตรมั่วซั่วเด้ ซดน้ำก่อน หนังมันหยาบๆ เพราะว่าเฮาบ่ได้อบไว้นะ จ้ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวสาจบเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ ไปก่อน สบายดีพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ บ๊ายบาย